ท่านทั้งหลาย พอโรคโควิด -19 เข้ามา หลายๆคนก็บอกว่า ธรรมชาติมาเอาคืน อันนี้ ก็ถูก ธรรมชาติเอาคืนยังไง เพราะว่า บนเครื่องบินตอนเศรษฐกิจดี บนท้องฟ้าเครื่องบิน ที่สุวรรณภูมิของเรานะ เครื่องบินวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าบินกี่เที่ยวไม่รู้ กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นเที่ยว แต่พอโรคโควิด -19 เข้ามาเนี่ย สิ่งเหล่านี้หยุดหมดเลย ท้องฟ้าที่เคย มีความร้อนจัดตอนนี้ปกติแล้ว แต่มาก็มองมุมกลับว่าธรรมชาติ มาปรับสมดุล ให้กับโลก มีคนเยอะมากใช่ไหม ต้องเป็นโรคอยู่ๆมีโรค ติดต่อ เสร็จแล้วกว่าคนจะรักษาได้ก็ตายไปหลายคน ตอนนี้เป็นแสนกว่าแล้ว ที่เป็นอยู่ก็ หลายล้านแล้วตอนนี้ นั่นก็คือธรรมชาติเอาคืน แต่ มุมมองที่เราได้ จาก ที่ธรรมชาติมาเอาคืนนั่นก็คือ ได้ ถนนก็สะอาดขึ้นเพราะรถวิ่งไม่เยอะ ในป่า สัตว์ป่าเคยคนไปเที่ยว ไปสนุกสนาน ไป แย่งที่ของเขาเนี่ย ตอนนี้สัตว์ป่าแม้กระทั่งวังน้ำเขียวน่าดูน่ามาก วันก่อนเนี่ยไปดูรูปกระทิงโอ้สวยงามมาก มาเป็นกลุ่ม ทำให้วิวธรรมชาติเจ้าหน้าที่ ได้ เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ดูสวยงาม นั่นคือปรับความสมดุลพวกเรามีแต่ไป รังแกสัตว์ บนท้องฟ้าก็เครื่องบินก็บินเยอะจนแทบจะไม่มีเวลา ไอ้คนที่ทำธุรกิจเครื่องบินก็แทบจะอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้หยุดทั้งหมด เพราะโรคมันติดต่อ ทะเล มีคนไปไหว้สภาพแวดล้อมทำให้ความสมดุลทางทะเลไม่มี เต่าอะไรมีปัญหาเป็นโรคเป็นอะไรตายตอนนี้ดีขึ้น เหมือนกันรักษาอาตมาต้องบอกว่าหยุดบ้างก็ดีนะ โรคนี้มันเข้ามาให้หยุดเพื่อรักษาเวลาเราป่วยเป็นยังไงโยม ต้องรักษาใช่ไหมต้องรักษา เมื่อเราต้องรักษาเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ก็ต้องหยุดทุกอย่างก่อน เมื่อหยุดทุกอย่างแล้วเรา ธรรมชาติมันก็จะปรับสมดุลของตัวเอง ทางทะเลก็ปรับให้น้ำในทะเลสมดุลทางอากาศก็ปรับให้แสงที่ความร้อนเข้ามาหาโลกมากก็ปรับความสมดุลทาง ภูเขา เขาเอเวอเรสต์ ที่สูงที่สุดของอินเดียเนี่ยก็ยังมองเห็นสภาพแต่ก่อนไม่เคยมองเห็น ภูเขาสวยงามไม่เคยมองเห็นตัวนี้ตอนนี้สวยงามมาก ทางป่าไม้ก็เข้าไปดูพืชพันธุ์ธัญญาหารสวยงาม บนถนนหนทางทุกที่ที่เมื่อมันหยุดพวกนี้ทั้งหมด ความสมดุลทางธรรมชาติก็เกิดขึ้น ก็คือหยุดเพื่อรักษานั่นเอง และถามว่าธรรมชาติเอาคืนไหมธรรมชาติไม่เคยเอาคืน แต่ธรรมชาติจะปรับสมดุล ให้อยู่ได้ ให้คนคนนี้ มีความสมดุล ให้คนคนนี้ที่ตรงนี้มีความสมดุล แต่ก็สิ่งแวดล้อมก็จะดียิ่งขึ้น ลมหายใจแต่ก่อน ตอนเข้าเมือง รถเยอะคนเยอะเข้าไปหายใจแสบจมูกแสบอะไรตอนนี้ดีขึ้นเลย นั่นก็คือ ธรรมชาติเขามาปรับความสมดุล ให้มาทำความสะอาดโลกใบนี้ ก็ทำให้ความสวยงามกลับมาคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม ดังนั้นเหมือนกับคนเราถ้าเปรียบเทียบกับคนเราเราถ้าป่วยนะโยมนะเราเป็นแผลในแขนเนี้ยถ้ามาเป็นแผลที่แขนเนี้ย แต่มาต้องรักษา ต้องบอกว่าเป็นโรคอะไรก่อนนะเป็นแผลเพราะอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยๆรักษาทายาอันนี้บางทีทาไปแล้วไม่ถูกก็ต้องเปลี่ยนยาเมื่อเปลี่ยนยาแล้วเนี่ยบางทีอาจจะติดเชื้อเราก็ต้องรักษาอีกอ่ะจนกว่ามันจะหาย พอเป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราผลสุดท้ายพอดีขึ้นดีขึ้นเริ่มสมานแผลเริ่มอะไรต่างๆมันก็จะปรับสมดุลของมันเอง นั่นก็คือว่าโลกนี้ก็เป็นเหมือนกัน ทางทะเล ทาง ภูเขา ทาง ป่าไม้ แล้วก็ธรรมชาติทุกๆที่ก็จะ สวยงามกลับสู่ ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นดังนั้นเราก็มองมุมบวกนะโยมนะ ให้เรามองว่า สิ่งต่างๆข้อดีก็มีแล้วก็อาจจะเรามีปัญหามั่งค้าขายอะไรเศรษฐกิจทุกอย่างชะงักหมด ก็เข้าใจไม่ใช่เป็นแต่เราเป็นทุกคนเพราะงั้นแต่พวกเราต้องก้าวข้ามให้ได้ว่าเมื่อเป็นแล้วเราต้องทนให้ได้ ทำยังไงเราถึงจะไม่ทุกข์กับปัญหาที่เกิดขึ้นทำยังไงเราถึงจะพอมันเกิดขึ้นเราจะรับมันได้ ดังนั้นเราต้องทำใจ ต้องอดทน ต้องดูว่า เราแก้ทีละจุดละจุดเราก็จะทนได้เอง โมทนาบุญทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีและก็ต่อสู้ผ่านพ้นไปด้วย กัน ทุกคนเทอญ